ทำไมจะต้องมี คำว่าอริยศีลธรรม ขึ้นมาใช้ซึ่งไม่มีใครเคยพูด ทั้งนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้คำว่าศีลธรรมมันเปลี่ยนความหมายมากเหลือเกิน จนเป็นมิใช่ศีลธรรมไปแล้วก็มี เป็นศีลธรรมที่ว่าเอาตามความพอใจ อย่างนี้มันไม่ใช่ศีลธรรมของพระอริยเจ้า จึงต้องมีการ พูดกันใหม่ว่า ศีลธรรมอันดี ของประชาชน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราพูดว่าศีลธรรมของพระอริยเจ้ามันก็ไม่ต้องมีศีลธรรมอันดีอันเลวที่ไหนอีกแล้ว คำว่าอริยะนี่ มีความหมายพิเศษ ขอให้คอย กำหนดจดจำหรือว่าสังเกตไว้เรื่อยๆไปก่อน เข้าใจคำความหมายของคำว่าอริยะ ดีเมื่อไร มันก็ใช้ได้ทันที จะยกตัวอย่าง สักคำหนึ่งก่อนก็ได้คือคำว่า ศรีอริยเมตไตร คนแก่ๆก็รู้ได้ว่านี่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่จะมาข้างหน้า แล้วเป็นชื่อของศาสนาของท่านด้วยเป็นชื่อตัวท่านด้วยก็มี แต่ว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ชื่อตัวของท่านมันเป็นชื่อของศาสนาของท่าน ว่าศรีอริยเมตไตร คำว่าศรีนั่นก็เป็นคำนำ แสดงความสูงสุดประเสริฐสุด อันนี้ไม่ใช่ความหมายที่มุ่งหมาย ความหมายที่มุ่งหมายก็คืออริยะคำหนึ่งก็เมตไตรคำหนึ่ง ที่เป็นภาษาบาลีนั้นใช้คำว่าเมตไตรยะ ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าเมตไตร คือเรียงเลียนเสียงจากภาษาสันสกฤต แต่ก็คำเดียวกับภาษาบาลีที่ว่าเมตไตร เมตไตรยะ อริยะก็แปลว่าประเสริฐอย่างที่กำลังพูดอยู่และความหมายอย่างอื่นอีก แต่สรุปความแล้วก็ได้ความเลยว่า ถ้าอริยะแล้วก็หมดปัญหา ถ้ายังไม่หมดปัญหาก็ยังไม่ใช่อริยะ จะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือส่วนรวมปัญหาความทุกข์ยากหรือปัญหาอะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นอริยะมันก็ต้องหมดปัญหา นั่นจึงใช้เป็นคำสำหรับประกอบ คำนามอื่นๆให้แสดงว่ามันสูงสุดหรือประเสริฐที่สุด ทีนี้คำว่าเมตไตยะนี่มันแปลว่าความเป็นมิตร ความเป็นแห่งมิตร มาจากคำว่ามิตร ฟังดูก็ไม่น่าจะมี ความสำคัญอะไร ความเป็นมิตรอย่างประเสริฐสุดนั่นเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าองค์ที่จะมาข้างหน้า และศาสนาของท่านก็ชื่ออย่างนั้นชื่อว่า ศาสนา พระศรีอริยเมตไตร มีความเป็นมิตรถึงที่สุด แล้วก็สูงสุดแล้วก็คือศาสนาที่จะมาข้างหน้าที่ยังหวังกันนัก แล้วมันมีความหมายพิเศษอะไรลองคิดดู